ลุกขึ้นมากันได้แล้ว อย่าทำเป็นอายเลย
มัวแต่คิดหนัก กี่คนจะทนไหว ทำงานไม่พักเลยเวียนหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย ก็เลยต้องร้อน มันไม่ค่อยหนัก ปล่อยไปอาจจะเจ๊ง สั่นถึงมันไม่ค่อยสั่น ทำยังไงทำยังไงจะหาย ออกมาเต้น ออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้น ออกมาเต้น เต้นหน่อยค่อยคิดกัน
ขอให้ดูนี่
หนึ่งเดียวในใจของเธอเท่านั้น ไม่เคยแปลผันคิดไปผูกพัน ผู้ใด เมื่อได้รักแล้วก็คงไม่แคล้วมองใจ จึงชื่อว่าไว้คลายจากเธอ หนึ่งเดียวในใจของเธอเสมอ จะผิดจะเพลอไปก็โปรดจง เห็นใจ หากเธอไม่รักกันใจก็คง เหมือนเลย จะเป็นจะตายถ้าไม่ขาดเธอ ทุกนาทีฉันมีแต่เธอ อยากให้เธอเอ่ยวาจา สักคำก่อนมันจะล้ำไปทั้งตัวและหัวใจ ไม่รักเธอคงขาดใจ เพราะหัวใจมีแต่เธอ หนึ่งเดียวในใจฉันตลอดไป ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอ หนึ่งเดียวที่ฉันหลงตั้งแต่ครั้ง แรกเจอ หนึ่งเดียวของเธอรักไม่ผูกใจ พร้อมกันทุกนาที ฉันคิดดูฉัน เธอรักฉันบ้าง อยากให้ ขอบคุณครับ หนึ่งเดียวในใจฉันตลอดไป มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอ หนึ่งเดียวที่ฉันหลงตั้งแต่ครั้งแรกเจอ หนึ่งเดียวคือเธอรักไม่เปลี่ยนใจ สวัสดีครับ คิดถึงมากๆเลยครับ วันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้มีโอกาส มายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากปีที่แล้วมีใครได้มาเจอผมบ้างปีที่แล้ว ปีแล้วก็มีแต่เรื่องวุ่นวายนะตอนซ้อมไปผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะตัวเองจะกลับบ้านยังไงดีตอนซ้อมๆไปเอ๊ะนี่เอ๊ะเราจะมีสิทธิ์กลับบ้านหรือว่าพรุ่งนี้จะมีใครมาดูเราหรือเปล่านะ แต่เซอร์ไพรส์มากครับ หลังจาก วันนั้นพอมาถึงวันงาน ทุกคนก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาแล้วก็ ความสุขความประทับใจทั้งหมดเจมส์เลยเรียกมันว่า magic ครับ มันเลยเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครับ magicjamestheconcert ครับ เราควรจะไปสนุกกันต่อใช่ไหม แต่ก่อนไปเนี่ยขอมีกติกากันเล็กน้อย นิดเดียวเอง ขอให้ทุกคนเนี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าเจมขอให้ทำอะไรทุกคนจะทำไหมครับ ทำทุกอย่างเลยเปล่า งั้นลุกขึ้นมาเต้นสายตูดนี้ได้ไหม แบ่งเป็นฝั่งดีกว่าดูซิว่าความพร้อมของฝั่งใครจะมากกว่ากัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย เอาก่อนเลยไหมเอาก่อนเลยไหม กติกาง่ายๆทุกคนทำแบบนี้เป็นใช่ไหมครับ ถ้าผมนับ1 2 3แล้วผมถามว่ารักใครให้ตอบ นี่ไง ลองดูนะลองดูนะทุกคนนะทุกคนนะครับฝั่งนี้นะฝั่งนี้1 2 3รักใคร1 2 3รักใคร โอ้ เสียงฝั่งนี้ยังน้อยกว่ารันทูเมื่อวานอีกนะ จะยอมไหม ลองใหม่นะ1 2 3รักใคร อย่างนี้สิถือว่าน่ารัก ฝั่งนี้ ผู้ใหญ่เยอะเอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า โอ้ทำไมมีแต่คนโหดอ่ะ เราก็ต้องรับความจริงบ้างว่า เราสูงอายุกันแล้วก็ ให้ฝั่งเด็กๆเขาก่อน ฝั่งนี้นี่อยากให้แพ้ฝั่งนู้นนะ ลองดูนะ ทำมือขึ้นมาทำมือขึ้นมา เร็วๆ1 2 3รักใคร นี่ไงพูดคำเดียวรู้เรื่องเลย เราจะกลับมาฝั่ง ผู้สูงอายุกันนิดหนึ่งครับ เราจะดูว่า ยัง มีแรงพอหรือเปล่า ลองดูนะครับ1 2 3รักครับ ผมเขามีแรงนะ ลองทั้งหมดไหมทั้งหมดไหมครับ1 2 3รักครับ ชื่นใจจริงเลย ทุกคนที่มาเนี่ยวันนี้คงจะเป็นแฟนๆของผมทุกคนแล้ว ที่ผมถอดนี้ไม่ใช่คุณหนึ่งที่จะมาถอดเสื้อผ้าให้เห็นสีชมพู ถอดอีก ถอดอีกก็ไม่เล่นคอนเสิร์ตแล้วครับไปเล่นหนังโป๊แล้วเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันดูดีกว่าว่า1 ปีที่ผ่านมาทุกคนยังจำผลงานของผมได้อยู่หรือเปล่า